สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นสรุปด้านล่างของแอดชายกูลนะครับ แถวบนสุด เป็นแนวทางครบล่างของอาจารย์ทุกท่าน คำนวณได้ 480 967 ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัว ให้มาเป็นแนวทาง 8 ชุดนะครับ ก็จะมี 48 40 49 46 47 แล้วก็ 44 ตามลำดับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 2 ตัวด้านบนของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับ ใบนี้ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 52 เข้าตรงๆ นะครับ หวยออก 252 22 สำหรับงวดใหม่ 16 ธันวาใบฝั่งทางขวามือ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 94 99 นะครับ 03 08 21 26 76 แล้วก็ 71 ตามนี้ทุกท่าน แนวทางของแอดชายกูล มาต่อกันที่แนวทางของแอดธีนพัฒน์นะครับ งวดที่ผ่านมาข้อมูลด้านบนของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ส่วนข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ตัวเด่นเข้านะครับ คำนวณได้ 2 ชุด 2 ตัวของอาจารย์นี่หลุดนะครับ ไม่มี 22 แล้วก็คู่ท้ายก็หลุดเหมือนกันนะครับ งวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์มี 45 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน วันที่ 16 เดือน 12 ปี 2568 เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 7 นะครับ 3 ตัวของอาจารย์จะมี 207 247 547 แล้วก็ 578 เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 3 2 ตัวมี 30 กับ 35 คู่ท้ายของอาจารย์ตามที่เห็นทุกท่าน แนวทางของแอดธีนพัฒน์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดแจ็คเรือเกลือนะครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 356 นะครับ 356 2 ตัวมี 56 32 อาจารย์บอกว่า หนักๆก็คือ 56 กับ 65 วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ 16 ธันวาคม ชุด 2 ตัวของอาจารย์นี่ถ้าชอบเก็งได้หมดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางรัฐบาลวงในนะครับ ผมได้มาก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม ชุด 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 563 กับ 364 2 ตัวด้านบนนะครับ มี 56 36 แล้วก็ 46 เจ้าของข้อมูลบอกว่ากลับด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ เป็นข้อมูลด้านล่าง อาจารย์คำนวณได้ 15 ชุดเดียวเลยทุกท่าน 15 ก็มาลุ้นกันครับ จะมาไหม ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นชุดสรุปของอาจารย์นะครับ 3 ตัวคำนวณได้ 192 ชุดเดียวนะครับ 192 ชุดเดียว อาจารย์ตัดให้ 92 กับ 91 ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มี 15 25 แล้วก็ 55 นะครับ บอกเพิ่มเติมบอกว่าเป็นข้อมูลชุดเน้น ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอตตาพาโชคทุกท่านงวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับ ใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลด้านบนของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 252 ไม่มี 52 ข้อมูลด้านล่างก็หลุดนะครับ ไม่มี 22 แต่ว่ามี 52 หลุดไปบนนะครับ ทางเดินเลขงวดก่อนก็จะประมาณนี้สำหรับงวดใหม่ 16 ธันวา ใบฝั่งทางขวานะครับ ข้อมูลด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ 38787 36363 25353 นะครับ ต่อมาเป็นข้อมูลด้านล่าง ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มี 50 59 20 แล้วก็ 29 ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณได้นะครับ สามารถเก็งได้หมดทุกทัน แนวทางของแอตตาพาโชค มาต่อกันที่แนวทางของแอดนายหนุ่มนะครับงวดที่ผ่านมาปรากฏว่า แนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ตัวเด่นคำนวณได้ 3 นะครับ หวยออก 25222 ทางเดินเลขของอาจารย์ 9 งวดหลังสุด ตัวเด่นนี่ เข้าไป 8 งวดเลยนะครับเพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมาชุด 2 ตัว 3 ตัวก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ได้เรียงดูได้ทุกท่านใครชอบดูสถิติ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับวันที่ 16 ธันวาคม ตัวเด่นที่อาจารย์ชอบก็คือเลข 7 นะครับ 2 ตัวชุดเด่น มี 75 กับ 79 ทุกท่าน 75 กับ 79 ชุดรองก็จะมี 76 78 56 59 3 ตัวด้านล่าง 3 ชุด มี 675 579 แล้วก็ 879 นะครับ จัดไปครับแนวทางของแอดนายหนุ่ม ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดขุนเดชนะครับเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ วันที่ 16 เดือน 12 ปี 2025 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมิดนะครับเป็นชุด 3 ตัว ใบนี้ก็จะมีทั้ง 3 ตัว 2 ตัวด้านบนนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลด้านล่าง ต่อมาครับแอดคมให้ไว้ทุกท่านชุด 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 274 กับ 390 นะครับ 274 กับ 390 มาต่อกันที่ซองนะครับใบนี้เด่นล่างของอาจารย์หนุ่มนะครับเลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 2 นะครับที่เข้า สำหรับงวดใหม่ด้านล่างสุด คำนวณได้ 028 นะครับ 028 ถัดมาก็แนวทาง 10 ล่างนะครับ แนวทาง 10 ล่างงวดก่อนหลุดนะครับไม่มีเลข 2สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 9023 นะครับ 9023 ถัดมาจะเป็นสูตร 10 ล่างนะครับเลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 3 กับ 5 หลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ ทำได้ 3 กับ 6 ทุกท่าน 3 กับ 6 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างของแอดทวีโชคนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ มีเลข 2 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 3 4 5 6 นะครับ ใบนี้หน่วยล่าง เลขเด่นแบบ 2 ตัว งวดที่ผ่านมามีเลข 2 อยู่ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ได้ 3 กับ 5 ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง เลขเด่นตัวเดียวของอ.เอกนะครับ งวดที่ผ่านมาอ.เอกคำนวณได้เลข 2 สำหรับงวดใหม่ได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 2 กับ 7 ก็จะมีเลข 2 ที่เข้านะครับ สำหรับงวดใหม่เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0 กับ 5 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ